สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดตาดอกมะม่วงนอกฤดูนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 21 มิถุนา 2564 นะครับฝนทิ้งช่วง เราก็เลยหาโอกาสนี้มาเปิดตาดอกมะม่วงกัน อันนี้ผมใช้ปุ๋ยสูตร 13 0 46 นะครับ อัตราส่วนก็อันนี้น้ำหนักอยู่ที่ 500 กรัม หรือว่าครึ่งกิโลนะครับ ผมจะใช้แค่ครึ่งซองนะครับ แล้วก็น้ำ10 ลิตร แต่ถ้าใช้หมดนี่ก็คือ 5 ขีด นี่ก็คือน้ำ20 ลิตรนะครับ นี่ผมใช้แค่ครึ่งเดียวเพราะว่าต้นมะม่วงเรามีไม่เยอะ ครับก็ใส่น้ำไปให้ถึง 10 ลิตรนะครับ ประมาณครึ่งถัง ถังนี้มัน 25 ลิตร ก็ไม่ถึงครึ่งถังดีนะครับ ก็ถึงแค่ตรงนี้นะครับ 10 ลิตรปุ๋ยเราใช้แค่ครึ่งซองนะครับ เอาไว้ฉีดวันหน้าต่อ ฉีดทุก 7 วันครั้งนะครับ ช่วงที่ฝนตกเราก็ต้องฉีดเพื่อกระตุ้นให้เขาไม่ได้รับธาตุอาหารไนโตรเจนเยอะนะครับ เพราะว่าเราใส่โพแทสเซียมเยอะๆเดี๋ยวกระตุ้นการออกดอกนะครับ ครับ การที่เราจะเปิดตาดอกมะม่วงได้นั้นต้องดูสภาพอากาศที่ไม่มีความชื้นสูง ฝนทิ้งช่วง แล้วก็ใบมะม่วงต้องแก่เขียวมันนะครับ ถึงจะเปิดตาดอกมะม่วงได้ อันนี้ผมจะมาเปิดช่วงนอกฤดูช่วงเดือนมิถุนาพอดีฝนทิ้งช่วง ช่วงนี้เราก็เช็คพยากรณ์อากาศก่อน โอเค
ไปกันเลยนะคะ
ครับช่วงเวลาที่ถ่ายที่ดีที่สุดคือช่วงเวลาตอนเช้านะครับ เพราะว่าปากใบของต้นไม้ก็จะเปิดแล้วก็รับธาตุอาหารตอนเช้านะครับ ครับผมก็มีสาระดีๆมานำเสนอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ